Ballboko สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ นี่ครับ ผมจะพามา ถอดเบาะนะครับแถว3ของ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ สามารถถอดได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องไปเข้าร้านก็ได้นะครับถ้าเรามีเครื่องมือนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูเครื่องมือก่อนนะครับผมลองเทสดูแล้วนะครับ เราไม่สามารถใช้ ประแจนะครับไม่ว่าจะเป็นประแจปากตายนะครับหรือว่าแบบแหวนนะครับ จะใช้เบอร์14นะครับแต่ว่าเราใช้แค่นี้ไม่ได้นะครับเราต้องมีนี่ครับเป็นประแจบล็อกนะครับ แล้วก็มีด้ามต่อด้วยนะครับถึงจะถึงนะครับ โอเค เสียเวลาเราไปดูเลยนะครับโอเคนะครับ เราก็เอาเบาะลงนะครับ เบาะลงแล้วอ๋อลืมไปนะครับว่าเราต้องใช้ อาจจะเป็นไขควงแบนเล็กๆหรือว่าอะไรเล็กๆนะครับที่สามารถแหย่ตัวนี้ได้นะครับ เราต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเล็กนี้แหย่ลงไปนะครับแล้วก็ดันนะครับ มันจะหลุดง่ายนะครับ พอตัวนี้หลุดนะครับ แล้วก็เอามือเข้าไปตรงนี้นะครับเพื่อดันให้ ตัวล็อกตัวนี้ออกนะครับดันขึ้นนะครับ ดันขึ้น นี่ ใช้แรงหน่อยนะครับ ใช้แรงนิดนึงนะครับก็จะออกเราจะเห็นแล้วนะครับน็อตจะมีอยู่ตรงนี้1ตัว2ตัวนะครับ ตรงนี้อีก1ตัวนะครับนี่ อีก1ตัวนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงกลางๆตรงนี้นะครับแต่ว่านะครับเราต้องถอดอีก1ชิ้นนะครับก็คือตัวด้านล่างนี้เราถึงจะสามารถ ขันน็อตได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับตัวด้านล่างตัวนี้ต้องเอาเบาะขึ้นนะครับ เอาเบาะขึ้นแล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราจะใช้การดันลงนะครับ แต่ต้องใช้แรงหน่อยนะครับผม จากที่ผมถอดอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะดันลงให้ดูนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวกิ๊บล็อก นะครับ ดันลงนะครับ จับด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ มันจะเป็นตัวกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับ เราก็เลยต้องดันลงแบบนี้นะครับนี่ เอาเบาะลง นี่ครับน็อตตัวที่3นะครับ นี่คือตรงนี้นะครับ นี่แหละครับ มันถึงต้องเอา ตัวปิดตัวนี้ออกตัวสุดท้ายนะครับ แล้วไม่สามารถนะครับ ไม่สามารถใช้ประแจเข้าได้นะครับตัวนี้ จะล็อกแน่นไม่ได้นะครับเราถึงใช้ตัว ประแจบล็อกตัวนี้นะครับเพื่อแหย่เข้าไปในรูนี้นะครับ นี่นะครับ ครับโอเค เดี๋ยวผมจะถอดเลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับกับตัวนี้เราจะพอใช้ประแจ ขันได้อยู่นะครับนะครับ จะพอใช้ประแจขันได้อยู่เราขันจากข้างล่างก็ได้นะครับ ผมลองแล้วนะครับ พอขันได้อยู่นะครับแต่ว่าเราจะยกเบาะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมยกเบาะขึ้นให้ดู นี่นะครับ เราสามารถใช้ประแจขันได้นะครับ ตัวนี้นี่ครับ ขันได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขันได้นะครับนี่ ใช้ประแจขันได้นะครับ ก็มีแต่ตัวกลางนะครับที่ไม่สามารถขันได้ แต่วันนี้ผมจะใช้ ประแจบล็อกอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันง่ายดีนะครับ เอาเบาะลงนะครับ มันจะมีเป็น ตัวล็อกตัวนี้เป็นเรียกว่าพินแล้วกันนะครับเป็นพินล็อกหนึ่งรูตรงนี้นะครับ เราต้องยกออกให้ตรงนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพินล็อกหนึ่งตัว แค่นี้นะครับ เราก็สามารถ ถอดออกได้แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการ ถอดเบาะโตโยต้าฟอร์จูนเนอร์ด้วยตัวเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปที่ร้านก็ได้นะครับ ใครมีวิธีมีเทคนิค แนะนำดีๆนะครับ ที่ทำง่ายกว่านี้ก็สามารถเม้นแนะนำได้นะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Ballboko ก็ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ